อ่ะ ตั้งนะโมก่อนยกขันขึ้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สาธุ ครับ
สาธุ
มื้อนี้วันปีใหม่ ลูกบอกตาม
วันนี้วันปีใหม่
ลูกก็ได้มากราบไหว้พ่อแม่
ลูกได้มากราบไหว้พ่อแม่
ถือโอกาสขอขมา
ถือโอกาสขอขมา
ที่ทำล่วงเกินไป
ที่ทำล่วงเกินไป
เพราะว่าในใจ
ไม่ว่าในใจ
หรือทางกาย
หรือทางกาย
ที่ปฏิที่เหตุออกมา
ที่ทำออกมา
เป็นกิริยาที่บ่ดูงามดูบ่งาม
เป็นกิริยาท่าทางที่ไม่ดี
เอ่อลูกก็ขอขมาต่อพ่อแม่
ลูกขอขมาต่อพ่อและแม่
ขอให้ลูกคนนี้อย่ามีบาปมีกรรมติดตัวไปเลย
ขอให้ลูกคนนี้อย่ามีบาปมีกรรมติดตัวเลย
ไปเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้เจริญรุ่งเรือง
ทำ ทำการสิ่งใดขอให้เจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความก้าวหน้า
มีความก้าวหน้า
ย้อนบุญพ่อบุญแม่
ด้วยบุญของพ่อและแม่
ให้ลูกคนนี้เจริญรุ่งเรืองมีอยากมีกินเด้อ
ให้ลูกคนนี้ ทำสิ่งใด ให้มีอยากมีกิน
สาธุ มา เดี๋ยวผมจะจับ พ่อกับแม่ กับขออโหสิกรรมให้ลูกที่เป็นบาปเป็นกรรมบ่ว่าสิคิดในใจหรือกิริยาท่าทางที่เฮ็ดออกมาแบบบ่พอใจ ให้พ่อให้แม่ พ่อกับแม่ก็สิบ่ให้ลูกมีบาปมีกรรมต่อพ่อต่อแม่ต่อไปนี้ลูกของพ่อของแม่ผู้นี้ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังทำหยังก็ให้ประสบความสำเร็จมีอยากมีกินให้ลาภให้รวยเด้อบาดนี้เอาสาธุสาธุ อยู่ดีมีแห้ง แล้วก็เอา
ผูกผูกแขน
เออ อันใจ สังฆังสรณังคัจฉามิ มีแต่สิ่งดีๆปกป้อง สิ่งบ่ดีก็ตัดปัดเป่าออกไปอย่ามากำมากายเพิ่น เฮ็ดสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างชีวิตครอบครัวเพิ่นก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อทำมาหากินก็ให้เงินไหลกองทองไหลมาให้ร่ำรวยเด้อ สาธุ
ปีใหม่ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ หาเงินมาให้มีเยอะๆ
อืม
ทำอะไรสมปรารถนา
ด้วย อืม
ไม่ร้องไห้ไม่ร้องเดี๋ยวรู้สึก
สาธุสาธุสาธุ คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษา
อันนี้
อืม
ก็ ดูดี
อ่าสาธุ
เดี๋ยวนี้จะรู้สึก
สำนีก่อนเนาะประพาสมะพาบอนไซลูกเพิ่นก็มาขอขมาขอโทษขออโหสิกรรม สิ่งในอกในใจที่เพิ่นคิดว่าเพิ่นเฮ็ดกับพ่อกับแม่บ่ถือบ่ควรเพิ่นก็มาขอโทษขอขมา ก็ได้ยกโทษให้เพิ่นไปแล้วล่ะสาธุ